ร้านแสงแดดเฮลท์มาร์ทตั้งอยู่ที่ถนนประดิษฐ์มนูธรรม ถ้าเราเดินทางมาจากถนนรามอินทราหรือถนนเกษตรนวมินทร์ใช้ถนนเลียบด่วนรามอินทราขับผ่านมา สังเกตว่าเราจะผ่าน ซี ดี ซี Crystal Design Center ให้ขับตรงมาเรื่อยๆ ชิดขวาขึ้นสะพาน ขับตามป้ายพระรามเก้า ตอนอยู่บนสะพานข้ามถนนลาดพร้าว เราจะผ่านแนวรถไฟฟ้าสายสีเหลืองครับ พอลงจากสะพานแล้วให้ชิดซ้ายทันที ผ่านปั๊มสยามแก๊ส แล้วสังเกตทางด้านซ้ายมือเป็นป้ายรถเมล์ ให้ชะลอรถแล้วเลี้ยวซ้าย จากนั้นให้เลี้ยวขวา สามารถหาที่จอดรถหน้าร้านได้เลย พอเข้ามาในร้านแสงแดดแล้ว จะพบสินค้ามากมายไม่ว่าจะเป็นธัญพืชที่ทุกคนชื่นชอบ สินค้าดีๆจากป้านิดดา เช่นน้ำเอนไซม์โปรไบโอติก หินเกลือดำภูเขาไฟ น้ำด่างอัลคาไลน์ ที่ร้านมีทั้งสินค้าของกินและของใช้ที่เกี่ยวกับด้านสุขภาพ ยังมีโซนอาหารมังสวิรัติที่อร่อยมากๆด้วยครับ มีหลากหลายเมนูให้เลือก เช่น เส้นหมี่ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเห็ดหอม น้ำซุปหอมมากครับ สลัดธัญพืช วัตถุดิบที่ใช้คัดมาแล้วว่าสดและสะอาดแน่นอนครับ แต่ถ้าหากว่าใครชอบรสจัดจ้านขึ้นมาอีกสักนิด แนะนำเป็นเมนูยำแหนมเห็ดข้าวทอด รสชาติถึงใจแน่นอนครับ ถัดมาคืออาหารอรหันต์ที่สามารถทานได้ทุกคน ช่วยในเรื่องปรับสมดุลร่างกายให้ดีขึ้นครับ สามารถค้นหาเส้นทางมาร้านด้วย จี พี เอส หรือ Google Map พิมพ์คำว่าร้านแสงแดดเฮลท์มาร์ท อย่าลืมแวะมาที่ร้านเราบ่อยๆนะครับ